ครับทุกคน วันนี้อยู่ในช่อง หนู วันนี้เรามาเล่นอีเวนต์นะครับใน Roblox นะ
วิ่
เอาล่ะ
มามาเล่นกับพี่ชายผม
ไปเริ่มกันเลย
ซึ่งผมไม่รู้ว่าพี่ชายผมอยู่ไหนตอนนี้
อยู่ไหนอะ
ตู้ถือถือถือตกลาวา เอาลาวาทำให้เราเป็นอมตะด้วยเฮีย เป็นอมตะก็ผีสิตาย
เราว่าตาย
เริ่มมาก็ตาย
ระวัง เริ่มมาก็ตายครับ
เฮียนี่ใคร
ไม่รู้คุณ วาริโอ
ไม่รู้จิ เมื่อกี้เห็นรู้จิ
มีแค่สองตัวนี้เหรอ
นี่ไหน
ก็ตายไปแล้วอ่ะ
หนูก็ตายเลย ผมเจอลุยจิด้วยเฮีย
เรามันอยู่ไทยกันอยู่ไทยกัน stop ก่อน stop stop ไม่ให้รถผ่าน stop stop
พร้อมยัง
เอาเลย เอาล่ะทุกคนตะกี้พวกเราสองคนตายนะครับตอนนี้เรากำลังจะเริ่มใหม่
เข้า
แล้วเราต้องมาล้างตาเราด้วย เราต้องเริ่มอย่างระมัดระวัง ไม่ตาย
ไอ้ไอ้ไอ้ลาวา ตาย
โอ้ไม่มีคนตายอีกแล้ว
ตายเพราะลาวา เออ เป็นคนตายแล้วหนึ่ง ทำไมเราเห็นแฮมเบอร์เกอร์อยู่แถวนี้ เพราะเชื่อเดโดกำลังโดนไล่อยู่
ระวังมีลาวาขึ้นเลยเหรอ ชิปไก่ละ โอ้โอ้ชิปไก่แล้วอ้า
หนูอยู่ในที่ที่ไม่มีใครสามารถเข้ามาได้
ได้ตายแล้ว
ฮะ
ลาวาตาย
หนูอยู่ในที่ที่ไม่มีใครสามารถเข้ามาได้ นี่เว้นเพื่อจะล่อเข้ามา พี โอ วี เมนู ปูปูปู
ตอนนี้กี่นาทีแล้ว สองนาทีแล้วนะ เราจะเล่นสักสิบนาทีแล้ววันนี้
คือหนึ่งชั่วโมงนะเฮีย นี่อะไรอะไรกระเป๋าไม่มีอะไรเลยฮะ กดไม่ได้ด้วย พี่
โอ้ไม่ทุกคนผมตายแต่น้องผมยังอยู่
เออเลอตาย หนูไม่ช่วยใคร ทั้งนั้นเอาตัวรอด เอาตัวรอดอยู่ในซอกหลืบ